สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงามเหมือนที่บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงาม นะครับบ่ได้พาพี่พาน้องออกชมงัว ชมควายที่ตลาดนัดต่างๆใดนะพี่น้องเนาะ วันพฤหัสบ่ได้ไปไสพี่น้องอยู่บ้านเลี้ยงงัวจังซี่ล่ะพี่น้องเลี้ยงงัวอยู่ของอยู่ฟาร์มกับของนี่เลี้ยงอยู่ตรงหน้ากับของเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงอยู่บ้าน <laughs> อยู่ไกลๆเลยหมองเลี้ยงงัวก็อยู่บ่ไกลเนาะพี่น้องเนาะก็เลี้ยงตามปกติ เป็นหยังคือได้มาพบกันพ้อกับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มี2เรื่องพี่น้องสินำสาระดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องเป็นข้อเตือนใจ นะพี่น้องเนาะเรื่องแรกเลยเกิดเหตุเกิดเมื่อวานนี่ <laughs> ผมเลี้ยงงัวน้ำนี่เลยเวลานี่บ่าย 2 กว่าๆงัวก็หิวน้ำนะพี่น้องเนาะเอางัวเข้าห่มหิวน้ำ ก็เอาน้ำมาให้งัว ปรากฏว่างัว นะพี่น้อง ของเชือก เชือกของต้นไม้ต้นนี้พี่น้องนี่ ต้นไม้ต้นนี้เดี๋ยว นี่พี่น้องต้นนี้ ผมหิวน้ำมาเชือกควายงัว ของต้นดอกรักน้อยๆมันของอยู่ผมก็เลยมาปลดหิวน้ำมา2คู่ก็ว่างไว้นี่ ว่างไว้นี่แหละพี่น้อง2คู่เต็มเลยเด้2ถังถังสีพี่น้อง ก็ปลดออกแล้วปรากฏว่าปลดเชือกออกจากต้นไม้มาใส่ขากับของ ขาก็ใส่บูทอย่างดีพุ่นล่ะพี่น้องใส่บูทนี่ ใส่ของขากับของไว้บ่ฮู้ซะเนี่ยว่าเสือกของขาแต่ย่างขามกันแท้นี่กันแท้ใหญ่เด้พี่น้องกันแท้ใหญ่เติบนี่ถอยไม้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นกันแท้ คันหน้าล่ะพี่น้อง ย่างขามไปพ่อขามไปเชือกตึงขาซะแล้ววันนี้ ล้มพี่น้องล้มลงใส่ดินแกน <laughs> เข้าเจ็บพี่น้องเข้าเจ็บเดี๋ยวไปหาหมอเมื่อคืนไปหาหมอพี่น้องโรงพยาบาลรวมแพทย์ยโสธรก็ขอบคุณคุณหมอเพิ่น ที่ให้บริการอย่างดีพี่น้องเนาะให้ยามาให้ยาท่ายาฉีดยาสเปรย์มาฉีดพ่นให้เศร้าเจ็บ <laughs> มันเจ็บพี่น้อง นี่เรื่องแรกเตือนไว้ว่า เฮาเลี้ยงงัว ก็อยู่กับเชือกเนาะพี่น้องเนาะลามผมผูกแบบลามเลี้ยงแบบลาม เชือกของขาได้ง่าย นะพี่น้องเนาะการล่มได้ง่ายเฮาเลี้ยงงัวเฮาบ่ได้ระมัดระวังนะพี่น้องเนาะก็ฝากเตือนว่าให้ระมัดระวังเชือกกับคน เชือกงัวกับคนนี่อันตรายหลายอย่างพี่น้องบ่ว่าของ บ่ว่ามันเฮาดึงล่ะก็รัดแขนกับของไว้มันผ้าห่าวผ้าแลน บาดเจ็บได้หลายเทื่อหลายคนนะพี่น้อง หลายครั้งหลายคราที่มีข่าวเนาะพี่น้องเนาะบาดเจ็บลางคนนิ้วขาดนี่พี่น้อง มือบาดนิ้วขาดถ้าคองขา นะพี่น้องผมเคยประสบอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนนั่นล่ะนั่นพอสมควร คองโตเลยพี่น้องคองโต มันเกี่ยวมันแลนเกี่ยวเขาปลดว่าท่านจนล่มเพื่อนพี่น้องตอนนั้นล่มเพื่อนหัวมันแลนเกี่ยวตัวเองจนผ้าล่ม อันตรายพี่น้องต้องระมัดระวังเนาะเขาเลี้ยงงัวเนาะเขามีเชือก โดยเฉพาะเชือกบ่ได้ปล่อยนะพี่น้องงัวบ่ได้ปล่อยงัวแบบผูกเชือกนี่ผมลามเชือกยาวอยู่เด้พี่น้อง เวลาจะแก้เวลาจะลามเวลาจะ ย้ายเพิ่นน่ะเพิ่นหาวมันเวียน อ้อมตัวเฮาผ้าเฮาแลน <laughs> ล่มพี่น้องแลนบ่ทันเพิ่นเนี่ยแลนบ่ทันเพิ่นล่ม ระมัดระวังพี่น้องเนาะนี่เรื่องแรกให้ระมัดระวังเชือกกับคนเชือกงัวกับคนนี่ให้ระมัดระวังดีๆพี่น้องเนาะ เรื่องที่สองพี่น้อง เรื่องที่สองอันนี้ยืนน่ะเพิ่นยืนน่ะเด้พี่น้องมึงหันนี่แม่ สายฝนแม่สาวน้อยสายฝนลูกสาว CY096 เด้อพี่น้องงามๆตัวนี้เหลี่ยมโตดีๆหนังหนาสะคาใหญ่ของบ้านสมหวังงัวงามของระดาฟาร์มพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นหยังคือเว้ามื้อนี้เพราะว่าผมผูกถึงโฮมเด้อพี่น้องนั่นโฮมต้นย่างเวลาบ่ายมานี่ผมเคย บอกพี่บอกน้องว่างัวมันเป็น heat stroke ได้พี่น้อง แดดแก่มาแดดกล้ามานี่เอาเข้าห่มพี่น้องจะเอาไว้แดด ปรากฏว่าผมกับปฏิบัติตามนั่นแหละเพราะว่ามันเคยเกิดที่พี่น้องนี่เกิดอยู่นี่แหละนี่เกิดอยู่ไฮ่หน้าไฮ่นี่ บ้านสมหวังงัวงามระดาฟาร์มเลี้ยงงัวแม่ออกลูกใหม่ เพิ่นก็โซ่เนี่ยพร้อมแน่พี่น้องโค้งแน่เพราะว่าให้นมลูกเนาะผมก็มาลามนี่ กระแดดประมาณหนึ่งประมาณ5 โมง5 โมงเช้า4 โมงกว่าๆ5 โมง ปรากฏว่าได้ยินเสียงเพิ่นหายใจดัง ดังฮอดเฮือนผมนี่เฮือนอยู่นี่เพิ่นบ้านอยู่หันพี่น้องโวกโวกเสียงดังเสียงหายใจอุ้ยเสียงหยังคือดังแปลกอยู่ผมก็ย่างมาเบิ่งปรากฏว่างัวนี่หายใจแบบเร็ววืบวาบวืบวาบท้องเพิ่นพี่น้องละเสียงดังแห้งเสียงดังแห้งพี่น้องผมก็ฟ้าวโทรหาหมอหมอเพิ่นว่าฟ้าวเอาเขาห่มเดี๋ยวนี้ว่าซั่นผมก็เอาเข้าคอกคอกอยู่บ่ไกลดอกพี่น้องนี่คอกผมเนาะนี่คอกอยู่นี่ผมก็ฟ้าวเอาจากให้นี่ล่ะ ฟ้าวลัดเขาคอกเลย หมอเพิ่นบอกต่อว่าฟ้าวหาน้ำแข็งมา เอาน้ำแข็งแล้วก็หดเพิ่นเอาผ้าหดหดแรก ชุดแรกคือหด อันที่สองคือใส่ผ้าชุบน้ำเช็ดโตเพิ่น เช็ดแบบข้นพี่น้องเช็ดแบบข้นก็คือเช็ดแบบ เขาเอิ้นว่าอย่าง ทางขนนะพี่น้องตรงขามกับรูขุมขนให้ขนเพิ่นเปิดนะพี่น้อง เช็ด สวนขนเพิ่นขึ้นไปเช็ดขึ้นนะพี่น้องเช็ดขึ้นเช็ดขึ้นธรรมดาขนเพิ่นลงมาเนาะเฮาเช็ดขึ้น เช็ดให้รูขุมขนเพิ่นเปิดเพิ่นว่าเช็ดให้เย็น เอาผ้าชุบน้ำแข็งล่ะพี่น้องน้ำร้อนโทษน้ำร้อนเพราะว่าน้ำเย็นแช่น้ำแข็งน่ะเช็ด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 แล้วเอาผ้า เช็ดโตคุ้มโตเพิ่นไว้ บ่ถึง10 นาทีประมาณ10 นาทีพี่น้องก็จึงคอยหายใจ ซาลงเสียงดังของการหายใจก็ ดังเบาลงเบาลงก็จนหายไปเป็นปกติพี่น้องอันนี้ งัวบ้านสมหวัง งัวงาม ระดาฟาร์มเกือบพี่น้อง ก็ได้รับความช่วยเหลืออนุเคราะห์จากคุณหมอเพิ่นบอกขั้นตอนวิธีการมาจึงเศร้าได้พี่น้องจึงหายถ้าสั้นนี้ บ่เหลือเพิ่นว่าหมอเพิ่นว่าถ้าช้ากว่านี้เพิ่นว่านี่คือ heat stroke งัวพี่น้องมันเกิดได้ทุกโต ต่อจากหันมาผมกับฟ้าวเลยพี่น้องถึงเวลา5 โมงเช้า4 โมงกว่าถ้าแดดแก่ๆแน่แดดกล้าๆผมเอาเขาห่มโลดคือตัวนี้ก็เอาเขานี่ผูกนี่ ถึงห่มนี่พี่น้องให้ถึงห่มเพราะว่าเวลาเนี่ยก็เพิ่นถึงห่ม เวลาเพิ่นฮ้อนมานะพี่น้องอันนี้คือการเลี้ยงงัวแต่ว่าแปลกบ่พี่น้อง อันนี้ผมผูกไว้ห่มทุกตัวพี่น้องเพราะว่ามันช่วงเช้ามันแดดนะ แต่ว่าเวลานอนพี่น้องบ่ฮู้ว่างัวพ่อแม่พี่น้องเป็นบ่นี่เจ้าข้าวหมากตัวนี้คือกันนี่พี่น้องมึงหันก็นอนอยู่นี่พี่น้องนอนอยู่แดดพี่น้อง ผูกถึงห่มทุกโตแต่ว่าเป็นอย่างคือนอนอยู่แดด นี่ข้าวหมากเห็นบ่พุ่นห่มเพิ่นพี่น้อง นั่นห่มเพิ่นห่มต้นไม้หลายเด้พี่น้องผมผูกให้ถึงห่มนี่รักเพิ่น รักเพิ่นเชือกเพิ่นยาวให้ถึงห่ม นะเห็นบ่พี่น้องเห็นห่มบ่ ผูกให้ถึงห่มแต่ว่ามันมานอนอยู่นี่พี่น้องนี่ นอนอยู่นี่นอนอยู่แดดพี่น้อง บ่ฮู้งัวพี่น้องเป็นบ่ <laughs> ผมนั่นก็อุ่นใจว่าโอ้ผูกให้ถึงห่มเด้อว่าซั่นมายามใดเห็นก็เห็นแต่เพิ่นนอนอยู่แดด เป็นธรรมชาติของงัวหรือจังใดก็บ่ฮู้แต่ว่าเฮาเจตนาว่าให้ถึงห่มแหละพี่น้องแต่ว่าเพิ่นมานอนอยู่แดด ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าอยู่งัวมันกับแดดนี่มันบ่ย้านแต่ว่าผมเคยเกิดแล้วผมเลยย้านนะพี่น้องมันเคยเกิดกับผมแล้วผมเลยย้าน นี่เห็นบ่ผมผูกถึงห่ม ตัวถัดไปก็ถึงห่มนี่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นนอนนี่เพิ่นพึ่งโลกตัวนั้น อันนี้ข้าวหมากนอนอยู่แดดบักลาฮ้อนบ่คือบ่เข้าห่ม บ่เข้าห่มนี่น้ำก็เอามาไว้ให้เพิ่นพี่น้องโอ้น้ำสิเดี๋ยวมาให้เพิ่นอีกบกเหลือหน่อยๆละน้ำนะเหลือหน่อยๆกินเพิ่นกินน้ำนี่ น้องข้าวหอมนี่คือกันนั่นโฮมเพิ่นพี่น้อง ผมก็ปลูกถึงโฮมได้พี่น้องนี่โฮมเพิ่น ถือ นี่รักเพิ่นให้ถึงโฮม ปรากฏว่าเพิ่นไปนอนหันหัวตะลูกได้พี่น้องนั่นเพิ่นยืนอยู่นะหัวตะลูกขึ้นนี่หัวตะลูกเดียวนี่พี่น้องนี่โฮมเพิ่น เป็นหยังคือไปนอนแดดพี่น้องบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นบ่ <laughs> งัวพี่น้องเป็นบ่พี่น้องนะไปนอนอยู่แดดแดดฮ้อนเด้พี่น้องเดียวนี่บ่าย 2เกือบบ่าย 3แดดฮ้อนแดดจัดเลยไปนอนอยู่แดดพึ่งลุกนะ เห็นบ่พี่น้องนะเห็นบ่แม่หนึง นี่โฮมผมก็ปูไว้ถึงโฮมนี่โฮมเพิ่นพี่น้อง แต่ว่าไปนอนอยู่แดดพี่น้องเนี่ยโอ้เป็นจังไดพี่น้องงัว ตัวนี้โซ่เพราะว่าเป็นแม่ของเจ้าข้าวหมากผมเพิ่งแยกข้าวหมากออกมาเพิ่นยังโซ่อยู่ไหนมแต่ว่าผมผสมไปแล้ว ใส่พอดังพอยังแหละผมลืมซื้อมีใบมีหลอดครบอยู่แต่ว่าลืมพี่น้องอันนี้นี่รักเพิ่นถึงโฮมนั่นพี่น้องนะเห็นบ่โฮมให้เพิ่นไปนอนโฮมแต่ว่าเพิ่นบ่นอนนี่เพิ่นเพิ่งลุก ให้นอนแดดพี่อ๋อเพิ่นก็มานอนแดดพี่น้องนอนนานละเด้นี่เพิ่งลุกขึ้นมา กินยาลูกกินยา ปลูกถึงโฮมเป็นยังคือบ่นอนโฮมลูกโอ้ยบ่นอนโฮมอ่ะต่อไปสุดท้าย น้องข้าวสวยนะข้าวสวยคือกันพี่น้องเพิ่งลุกนั่น เฮ็ดน้ำความซ้ำน้องข้าวสวยเฮ็ดน้ำความนะ อ่ะมาเฝ้าคู่น้ำอยู่ มานอนเพิ่งลุกคือกันพี่น้องนั่นโฮมเพิ่นพี่น้อง นะผูกถึงโฮมนี่พี่น้องข้าวสวยกับผูกถึงโฮม รักเพิ่นอยู่ในโฮมเลยนั่นรักเพิ่น นี่เสือกมาถึงแดดก็มานอนอยู่แดดเพิ่งลุก ข้าวสวยเป็นยังคือมานอนแดดลูกบ่ฮ้อนบ่อ่ะน้องข้าวสวยลูกสาวเคฟ31พี่น้อง อ่ะสวยตนโตดีดีนะพี่น้องอ่ะแน่เตะเตะคู่เตะคู่อย่าเตะคู่ได้ลูกความน้ำทิมแล้ว เป็นยังคือบ่เขาโฮมลูกไปนอนอยู่โฮมไป บ่ฮ้อนบ่ ข้าวสวยร้อนไหม ฮ้อนบ่ลูกฮ้อนบ่พุ่นต้นโตดีๆเลยพี่น้องเลี่ยมโตดีๆน้ำไตงามพุ่นนะพี่น้องต้นโตดีเนี่ยน้องเขาสวยอ่ะลูกสาว KF31 นี่ห่มเพิ่นพี่น้องผมผูกรักนี่รักนี่ อ่ะห่มกนาสิไปนอนอยู่ห่มแต่ว่านอนอยู่พี่น้อง มานอนอยู่แดดเฉยอยู่พี่น้องทุกโตนอนอยู่แดดนะยืนอยู่แดดนอนอยู่แดด ผมแบบเป็นห่วงเพิ่นเพราะว่ามันเคยประสบแล้วพี่น้องกะย่าน ถึงเวลา4 โมงเช้ากว่าๆเกือบ5 โมงผมก็เริ่มเอาเขาห่มทุกโตแต่ว่าเวลานอนผมสังเกตมาหลายมื้อเด้พี่น้อง ก่อนที่จะมาถ่ายทำให้พ่อพี่น้องเบิ่งนี่ ที่แรกว่ามันนอนอยู่เบิดสุโต <laughs> ว่าสิทายท่านมันลุกก่อนเห็นคนเพิ่นก็ลุกนะพี่น้องเนาะลุกแต่ว่าเพิ่นนอนอยู่หม่องนี้แล้วพี่น้องอยู่หม่องเพิ่นลุกเพิ่นยืนอยู่นี่บ่ทันได้ขยับไปไสเขาสวยกันนอนอยู่นี่นี่เขาสวยกันนอนอยู่แดด ทุกโตนอนอยู่แดดพี่น้อง เป็นอย่างคือบ่นอนอยู่ห่มผมก็แปลกอยู่ ก็เลยมาถ่ายทำพ่อ พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ถามไปนำ คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องเป็นจังได <laughs> เป็นบ่ทางบ้านพี่น้อง หรือเพิ่นนอนอยู่ห่มอยู่ นะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็จังได๋ก็ระวังแม่นนอนแดดแม่นเพิ่นบ่ฮ้อนหรือจังไดก็ให้ระวังเนาะพี่น้องเนาะเพอเวลามันเกิดขึ้นมาแล้วถ้าแก้ไขบ่ทันมัน ตาเสียดายเนาะพี่น้องเนาะแม่นว่าราคาจะบ่แพงราคาจะถูกแต่ว่าเฮาได้เลี้ยงมาเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงมาแล้วก็ให้ระมัดระวัง นะพี่น้องนะ เสียวน้ำไม่งัว กำลังนี่น้ำพี่น้องก็เปิดออกมาจากบ้าน นี่บ้านอยู่นี่เนาะก็เปิดออกมา สายยางมากกับหิวไปเพิ่นก็ระมัดระวังอีกเตือนอีกครั้งหนึง <laughs> ของเสื้องัวหิวน้ำไปน้ำของเสื้องัวนี่อันตรายแห้งพี่น้องประสบแล้วนะพี่น้องเนาะก็เลยเดี๋ยวมาฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องอ่ะ มานี่ก็มาถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ทั้งเตือนพ่อแม่พี่น้องเรื่อง อุบัติเหตุที่เกิดกับการเลี้ยงงัวเฮาเกิดกับตัวเฮาหกล้ม กับเชือกงัวของเชือกงัว หรือเชือกงัวพันโตหรือเชือกงัวพันมือพันขานี่เรามาระวังดีๆพี่น้องเนาะเพราะว่างัวมันบ่หูเด้มันก็แล่นของมันตามภาษามันก็ดึงมันพยายามหนีเฮาพยายามดึงมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุลางคนนิ้วขาดพี่น้องนะอันตรายนิ้วบาดมือบาดขาบาดขาผ้าล่มเนาะพี่น้องเนาะก็อันตรายเองฝากเตือนเรื่องที่2กับเรื่องงัวเป็น heat stroke ก็เกิดขึ้นได้ทุกขณะก็ให้ระมัดระวังเนาะพี่น้องเนาะ อันคือผมมาถ่ายทำเพื่อสอบถามพ่อแม่พี่น้องนำให้คอมเมนต์มานำว่างัวผูกไว้ติดห่ม แต่เป็นอย่างเวลานอนมานอนอยู่แดด นะพี่น้องเนาะสงสัยอยู่เด้ ฮ้อนฮ้อนได้แดดบนธรรมดาแดดฮ้อนๆพี่น้องเพิ่นมานอนอยู่แดด หรือเป็นจังไดบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นบ่ก็คอมเมนต์กันมาเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้คลิป สาระ ใน ช่วงเวลาที่บ้านสว่างหัวงามระดาฟาร์ม นะครับผมมาเลี้ยงงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มกับของนี่แหละ ก็เอามาเล่าสู่กันฟังมาเล่าสู่กันฟังมาบอกมากล่าวแล้วก็ มา ขอความคิดเห็นนำพี่น้อง ว่าอยู่บ้านพี่น้องเป็นบ่งัวนอนแดด บ่นอนห่มถึงแม้ว่าจะผูกอยู่ห่ม ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยพี่น้องเนาะคงสิพอๆกันพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้รบกวนเวลาพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์มีสาระ พอสินำไป ปรับใส่ครับ งัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มกับของก็คอมเมนต์กันมาให้ข้อเสนอแนะกันมานำแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเนาะแชร์กันออกไปหลายๆนำเนี่ยก็คงสิพอๆกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ในการต่อสู้ในการเลี้ยงงัวถึงแม้เราจะราคาจะถูกเฮาก็อดทนเอาเนาะพี่น้องเนาะมันสิมีดอกสักมื้อหนึ่งสิมันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมันต้องมีละสักวัน เนาะมันต้องมีสักวันเพราะฉะนั้นเฮาก็อดใจรอเนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังงัวงามเฮาคือกันก็อดใจรอลัดดาฟาร์มเฮาคือกันอดใจรอไว้เนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกผู้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ